ฝนตกแดดออกที่วัด เขาหวาย จังหวัดระยอง ลมแรงมากฝนตกมา ดูสิบรรยากาศฝนตกเมื่อกี้แดดจ้าเลย วันนี้มีนักสร้าง หลายคนมา ขอใบอนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ มาเซ็นใบอนุญาตก็มีคณะกรรมการวัดแล้วก็หลวงปู่สิงห์ วัดเขาหวาย ท่านก็เมตตาด้วยเนี่ยดูดิมาขออนุญาต ฝนก็นำเลย นี่ฮะ และแดดออกด้วย ส่วนด้านในเขาก็ เซ็นใบอนุญาตกันนะครับ ทยอยกลับไปบ้างแล้วนะฮะ เดี๋ยวคงจะเปิดตัวหลายรุ่น สำหรับหลวงปู่สิงห์วัดเขาหวายบ้านค่าย ระยองครับ
เอาคันขาวเนี่ย
หลวงปู่ท่านก็เมตตานะฮะ เมตตา เซ็นใบอนุญาตให้
วันนั้นเด็กๆเวลาลองตอนเด็กตอน
หลวงปู่บอกว่าเหมือนมาก
จะสอนเด็ก
ไม่ใช่ไอ้แซงก็แซงได้แต่ออกหน้าวัดผ่าจะบ้า ระวังเต่ามันกัดยางรั่วนะเจ้าสัวฟอร์จูเนอร์นะ
แต่ผมไม่กล้าแซงแล้วแก่แล้ว
นี่ผมเป่าทีนึงฟอร์จูเนอร์รั่วเลยนะ สีขาวด้วย
ใช่ใช่
เอารั่วซ้ายหรือขวาดีอะ
ก็จะมีขายอยู่ในที่เขาบรรจุเป็นใส่ถุงพลาสติกเรียบร้อยเป็นชิ้นๆเลยนะ
โอ้เหมือน
เหมือนน้ำปู่นะ
เอาเจ้าสัวแล้วไม่มีอะไรมาฝากผมมั้งเหรอสำพงสำเภาอะ
โอ้จริงๆเว้ยขนมพันนั่นเนี่ยขนมก๊อบแก๊บขนมแห้งๆขนมไอ้นี่นะ
โอ้โห
โอ้ยผงชูรส
ที่เวลาไปร้านอีกเขาเนี่ย ไม่เอา
สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ จะ ภะวัต มังคะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสวา สา ชะตาโย โส สิทธิ ภะวันตุ เต เอา เฮงเฮงรวยรวยเด้อ เฮงเฮงรวยรวย
ครับ
รวยรวยเฮงเฮง เอา